คนวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นแบบกระโดดกันอ่ะไปเล่นกันเลย เสียงอาจจะเบาหน่อยนะ แต่ว่าก็จะพยายามพูดให้ดังที่สุดนะคะ อันนี้ใช้แบบชิปล็อกแล้วกันนะ <laughs> ตกอีกแล้วอ่ะ ไปไม่เร็วมากนะคะ ไปเร็วมากเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะตกให้ กระโดดแบบหันหลังได้ด้วย ก็ ไงทุกคนเราเล่นด่านนี้ไม่ผ่านนะ คนนะเขาอ่านอะไรอะคะ เข้าไปสอนหน่อยดีกว่า สงสัยเขาจะเล่นไม่ผ่านเหมือนเราแหละ อืม เราเล่นไม่รอดแล้วนะคะ เพราะตอนนี้มันศูนย์สิบเก้าไปเออ เราจะมาลองยืนอยู่ตรงนี้สักหน่อย สิบสี่สาม บาย โอเค ไม่ได้ไหมเนี่ย อะไรอะ เกือบตก แต่ก็ไปรอดนะ โอเค เกือบตกอีกแล้ว เกือบจะมีคนทำให้เราตก โอเค สงสัยเราจะเดินเร็วไปนะฮะ เพื่อน อันนี้ต้องขึ้นช้าๆ เวลาเราไต่ขึ้นนะ เกือบตก เราเป็นคนทำอะไรเร็วนะ แต่พอมาเล่นกับด่านนี้แล้วแบบไม่ชอบไม่ชอบอะไรที่ค่อนข้างเร็ว เฮ้ยตกลงไปสู่ข้างล่างเลย ทีเดียวเราขึ้นมาได้ไหม นี่นะคะให้โอเคโอเค อืม เป็นอะไรอ่ะ ชนะแล้ว ชนะแล้วค่ะ ชนะแล้ว เกาะทันเห็นไหม ทุกที่จะเกาะไม่ทันเลยนะ อ่ะ อันนี้คือสอนไว้คราวหลังอย่าเกเรอย่าตกมาอีกนะ เพราะว่ามันยากจริงๆ แล้วก็อย่าเกเรกระโดดลงแล้วด้วย สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย